สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมนะครับ พระที่เป็นเบญจนะครับแต่ว่าเป็นทองคำนะครับ อันนี้คือทองคำเนี่ยก็คือ มีการตรวจสอบเนี่ยก็คือเป็นทองคำเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งองค์นะครับ โดยเราก็มีมาตรฐานในการตรวจความถ่วงจำเพาะด้วยนะครับ แล้วก็มีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ด้วยดูนะครับซึ่งมีความน่าสนใจครับ ประเด็นคือว่าโดยลักษณะของทองเนี่ยนะครับ จริงๆเรามีการส่องกล้องดูด้วยนะครับลักษณะการหล่อของผิวต่างๆเนี่ย ก็มีลักษณะความเป็นโบราณอยู่นะครับ ช่างที่ทำนี่ก็ต้อง เป็นช่าง โบราณนะครับไม่ใช่เป็น นวัตกรรมที่เป็นสมัยใหม่นะครับแต่ก็เป็นเบญจภาคี ซึ่งอันนี้นะครับบอกได้เลยว่า มีความน่าสนใจมีความน่าสนใจนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมพระด้วยกันครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับพระเนี่ยเป็นลักษณะทองคำ ทีนี้แล้วทองคำกับเปียกทองเนี่ยมันมีความต่างกันที่เราต้องตรวจ density นะครับอันนี้เนี่ยทางอาจารย์สุรชัยเนี่ยจะถนัดนะครับ อย่างเนี้ยนะครับผลตรวจเนี่ยเราพบเนี่ยนะฮะ density เนี่ย สิบห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ ถ้าเป็นปกติทองคำก็ประมาณสิบเก้านะครับแต่พอมาเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เราก็พบว่าอย่างองค์เนี้ยนะครับ เราก็พบทองคำเนี่ย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีเงินอยู่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองแดงเห็นไหมครับมีเยอะนะครับทองแดง แปดจุดหก ที่มันมี mercury คือประหลอดอีกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ มีแอนติโมนีคือพลวงนะครับ มีสังกะสี อันเนี้ยในส่วนของพลวงก็ดีนะครับ ประหลอดก็ดีเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มธาตุสำคัญ นะครับ ซึ่งถ้าเราจะบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะมีเนื้อสัตตะ ก็คือเนื้อนวะคือเนื้อเก้าเนื้อสัตตะคือเนื้อเจ็ด แล้วก็มีเนื้อเบญจนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีสาม สี่ ห้าตัวเนี่ยมีทองคำเป็นหลักอยู่ด้วย เพียงแต่ว่าอันนี้ก็คือหนักไปทางทองคำเพราะฉะนั้นมวลสารนะครับองค์ประกอบของพระเนี่ยก็คืออยู่ในเกณฑ์นะครับของเนื้อที่เป็นเนื้อมงคลโบราณนะครับเนี่ยก็จะมีทองมีเงินมีทองแดงมีประหลอดนะครับ มีพลวงมีเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมีทองคำอยู่ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ให้ดูทีละองค์ดูผลกันนะครับเนี่ย พระซุ้มกอก็ได้ สิบห้าจุดสี่แปด นะครับ density นะครับถ้าเป็นทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สิบเก้า อันนี้คือมีทองคำอยู่ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในองค์นะครับ คือดูเนี่ยเราดูแค่สแกนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันจะต้องดูสัมพันธ์กับ density ด้วยคือตรงนี้นะครับ อันนี้คือหลักการนะครับแล้วก็จะดูว่าเป็นทองคำเก่าใหม่ต้องมาดูองค์ประกอบเหล่านี้ ซึ่งถ้าเป็นสมัยใหม่เลยแน่นอนเราไม่เจอแน่ก็คือประหลอดเนี่ยไม่น่าจะมีนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ งั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมาดูนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเป็น พระรอดนะครับพระรอดก็จะมีหลักการเหมือนกันนะครับเนี่ยได้ สิบห้าจุดเจ็ด density นะครับ นั้นพระ เหล่านี้นะครับไม่ใช่ทองชุบนะครับแต่ว่าเป็นทองคำนะครับ และ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียกว่าได้พระทองคำนะมันที่เป็นพระนางพญานะครับเนี่ยทองนะครับ แปดสิบสี่จุด หกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เจอเหมือนกันหมดนะครับ เจอประหลอดด้วยนะครับเจอพลวงด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นพระพิมพ์พระผงสุพรรณนะครับ ก็จะมี density นะครับ สิบห้าจุดสองสาม นะครับ ทองคำก็ แปดสิบสี่ นะมีเงินทองแดง ประหลอดพลวงสังกะสีนะครับอยู่ในองค์พระนะครับจริงๆเนี่ยนะครับลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราดูผิวนะครับ ผิวพระเนี่ยจริงๆจะไม่เรียบนะครับ จะมีลักษณะของ บล็อกนะครับมีตะไบบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างองค์นี้ก็เป็น พิมพ์ ใหญ่สุโขทัยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ มีลักษณะแบนนะครับแบน จริงๆแล้วองค์นี้ถ้าเป็นทองคำเนี่ยจะเป็นลักษณะพิมพ์ทุบ เหมือนกับตะกั่วนะครับทุบจนแบนเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าองค์อื่นเนี่ยนะครับเป็นแบบหล่อก็จะมีลักษณะของ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหลังผ้านะครับคล้ายๆกับพระโบราณที่เราเคยเห็นพระเนื้อชินตะกั่วเนื้อต่างๆก็จะเป็นแบบเดียวกันอันนี้เป็นวิธีการเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ มีลักษณะร่องการกดชัดเจนนะครับแต่ผิวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันอีกทีคือ เหล่านี้เราก็ส่องดูผิวพระมาด้วยนะครับแล้วพระเนี่ยจะบางนะครับทองคำแท้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นหลังผ้าเหมือนกันนะครับ นะครับพระผงสุพรรณนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า แค่เป็นทองคำเนี่ยก็ถือว่า ดีแล้วนะครับแล้วลักษณะทองจะเป็นโบราณด้วยนะครับนี่ก็เป็น ลายผ้าเหมือนกันนะครับ นะครับมีพระซุ้มกอนะครับ แล้วก็ นะครับพระรอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถามว่าถ้าเกิดเราเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้ไหมว่าเป็นทองคำตอบยาก พระที่เป็นเปียกทองชุบทองเนี่ยบางทีก็ดูเหมือนกัน และข้างถ้าข้างในเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงด้วยจะยิ่งหนัก นะครับนั้นเนี่ยทางเดียวเลยคือเราก็ต้องมาดูความถ่วงจำเพาะนะครับแล้วก็มาตรวจค่าต่างๆซึ่งเนี่ยเราก็มีเกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่ทำให้หลายท่านบอกได้ว่าเออนะอย่างเงี้ยเรียกได้เต็มปากว่าพระทองคำนะครับก็ถือว่าเรียกได้ เพราะว่าถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง density ด้วยนะครับแล้วก็การใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราจะดูแต่กล้องอย่างเดียวเนี่ยนะครับหรือดูตาเปล่า เรายืนยันว่าเป็นทองคำได้เลยเนี่ยมันยากนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยมีราคาแพงนะครับแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดย หลายท่านนะครับเป็นเจ้าของร้านทองเนี่ยทำกันมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีโดนหลอกก็มีครับ นั้นสิ่งที่จะไม่หลอกเราเลยนะครับก็คือ อุปกรณ์เครื่องมือที่ตรวจสอบและที่สำคัญคือเครื่องมือนั้นนะครับ จะต้องอยู่ในกระบวนการมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้วยบางคนบอกว่าเครื่องผมผลิตบริษัทเขาผลิตมาได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เครื่องได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ของการผลิตเครื่องแต่เครื่องนั้นได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ในการตรวจหรือเปล่านี่คนละเรื่องกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับซึ่งในอนาคตข้างหน้านะครับ เราจะทำมาตรฐาน ไอ เอส โอ ที่เป็นเรื่องของ lab ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของการตรวจต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกที่นอกเหนือจากเรื่องของการตรวจพระนะครับขอให้ท่านติดตามชมนะครับติดตามมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะทองคำเนี่ยคือตัวที่สำคัญมากนะครับแล้ว มี ปัญหามากมายในการชี้ชัดว่าเป็นทองคำเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้มีแค่ว่าเฮ้ยผมได้ ไอ เอส โอ เครื่องตรวจแต่เรามาบอกมาตรวจแล้วเราชี้เลยว่าเฮ้ยนี่ทองคำแท้เนี่ยมันไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องทองคำมันก็มีวิธีตรวจทองคำอีกนะครับมากมายนะครับไม่ใช่เฉพาะเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์อย่างเดียวตรวจความลึกความหนาความบางหรือตรวจความถ่วงจำเพาะ มันต้องใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างครับอันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าเราจะเดินอย่างถูกต้องเดินอย่างเป็นสากลแล้วเนี่ยเราจะต้องคุยภาษาเดียวที่สากลทั่วโลกเขาพูดเขาคุยเราจะต้องมีองค์ความรู้ที่เข้าไปยืนแล้วเขามองกลับมาสนทนากันแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามองแบบเราเป็นคนไม่รู้เรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายหรือพยายามทุกท่านทำคือเป็นเหตุเป็นผลเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับ มันไม่ใช่เราตื่นโอ้โหเรามีเครื่องมือเราโอ้ยเราเจอแบบนี้แบบนั้นคิดเองเลยต้องใช่อันนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องแบบนี้ ในโลกนี้มันมีเกณฑ์มันมีการเทียบอยู่มันมีการคาลิเบรตอยู่ นั้นการนำ ไอ เอส โอ มาครอบเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยนะครับทำงานยากขึ้นในตอนแรก แต่เมื่อทำสำเร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสากลแล้วมันจะง่าย อันเนี้ย ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เข้าใจ เราจะมาวัดกันที่เครื่องมือนะไม่ได้นะครับมันจะต้องกระบวนการด้วย นะครับง่ายๆครับ เรา ไม่สามารถนะครับ ที่จะเอาเครื่องมือเช่นเราเอาความดันไปวัดเบาหวานเนี่ยไม่ได้ ต่อให้คุณมีเครื่องมือวัดความดันมูลค่า สามสิบล้านอันนี้พิเศษมากเลยนะแต่พอไปวัดปุ๊บเราไปบอกว่านี่เป็นเบาหวานมันคนละเรื่องกัน นั้นการใช้เครื่องมือให้ถูกต้องเนี่ยมันมีมันมีความสำคัญ นะครับจะใช้อุปกรณ์อย่างไรช่วงนี้มันมีมาตรฐานคอยมารองรับอยู่ มันไม่ใช่ว่าเราไปเจอเครื่องมือแบบหนึ่งแล้วเราบอกโหเครื่องนี้ ราคาร้อยล้าน แต่เราไปวัดคนละเรื่องกัน มูลค่าของเครื่องไม่มีประโยชน์ สิ่งสำคัญที่สุดคือใช้อุปกรณ์ ให้เหมาะสมและถูกต้องตามมาตรฐานจริงๆและผู้วิเคราะห์ผู้เลือกใช้เครื่องมือจะต้องมี ความรู้ความชำนาญในเรื่องนั้นๆจะต้องผ่านการอบรมหรือต้องเรียนมาให้ตรงสาย อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับผมพูดเสมอนะครับเราให้ความสำคัญเราให้รายละเอียดของทุกๆเรื่องนะครับ การที่การที่ผมจะมาพูดโหพูดให้มันเวอร์ไปเลยนะครับพูดให้มันแบบดีไปเลยมันใช่ไปเลยมันพูดง่าย แต่การทำแล้วให้มันเป็นมาตรฐานพูดเท่าที่ควรจะพูดได้ บอกเท่าที่มาตรฐานมันเป็น อันนี้ต่างหากครับที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่เป็นความจริงใจนะครับกับผู้ชมกับสมาชิกกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ดูรายการทั้งหมดนะครับ นะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านดูนะว่าเราเจอทองคำเนี่ยเราไม่ใช่ว่า เฮ้ยเห็นสีทองทองแล้วเรียกว่าทองเลยไม่ไม่ได้นะมันต้องมาดูมันต้องมาวิเคราะห์อีกหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ต้องไปดูการสร้างพระโบราณด้วยซึ่งผมเคยบอกแล้วเนื้อนวโลหะสตโลหะนะครับเนื้อเบญจโลหะเนี่ยมีอะไร ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ